Team of the Season ไม่ยุติธรรมแมนยูมาได้ไงวะ สวัสดีคุณผู้ชมครับ This is Champ Show วันนี้คุณผู้ชมดูอะไรฮะวันนี้ดูอะไร วันนี้เรามาดูดาวกันครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ฮือฮากันมากนะครับ สื่อหลายๆเจ้าที่อังกฤษตอนนี้เนี่ยคือบอลยังไม่แตะฟันธงมันก่อนเลยนะฮะได้มีการเลือก Team of the Season หรือว่าผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลซึ่งหลายคนเห็นแล้วแบบอะไรวะคือคุณผู้ชมฮะ ก็มันมีหลายสื่อนะบางสื่อก็ครึ่งทีมเป็นลิเวอร์พูลก็ไม่ผิดเพราะว่าปีนี้ลิเวอร์พูลฟอร์มโคตรดีเลย อยู่อันดับ1แล้วก็ทิ้งอันดับ2แบบกระจุยแต่ที่หลายคนสงสัย นะครับคือลิเวอร์พูลติดมา 5-6 คนมันไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าคุณผู้ชมกองกลางบรูโน่ เฟอร์นันเดสของแมนยูติดไปได้ยังไงฮะคือบรูโน่ เฟอร์นันเดสเล่นไปทั้งหมด5นัดบอลอังกฤษมันเตะกันไป29นัดเอา5หารด้วย29 17% น่ะคือเล่นแค่ 17% ของฤดูกาลและสามารถติดทีมยอดเยี่ยมมันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่ามี bias ซึ่ง Champs Channel ของเราวันนี้เราต้องการที่จะชี้ชัด ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลซึ่งยังไม่จบของบอลอังกฤษเนี่ยมีใครกันบ้างแล้วแต่ละคน มีช็อตเด็ดยังไง และผลของทีมสุดยอดฤดูกาลนี้ ของแชมป์จัดไป จะมีใครถ้าไม่มีนักเตะจาก แมนยู เริ่มจากโกฮะหลายคนยกให้อาริซงเบคเก้ของลิเวอร์พูลแต่ก็มีหลายคนบอกดูตารางนิดหนึ่งครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นแชมป์ปีนี้แน่นอนเสียไปตอนนี้21ลูกจาก29นัดแต่ดูอันดับ7ครับ ดาบคู่เชฟฟิลด์ทีมเล็กกว่าอันดับต่ำกว่านักเตะค่าตัวน้อยกว่าเสียประตูมากกว่านกแดงแรงแค่4ลูกแถมยังมีโอกาสแซงปีศาจจบที่5ไปเล่นบอลแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย ดังนั้นเซนต่อเซนโลต่อโลเกมต่อเกมดีนเฮนเดอร์สันโกที่ยืมตัวมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่ะครับน่าติดกว่าบรูโน่เยอะ ดูช็อตเด็ดสุดของดีนเฮนเดอร์สันครับนัดที่เจอทีมที่เกมรุกน่ากลัวสุดอย่างเรือใบแมนซิ เกมนั้นได้ข่าวโกโชว์แฮตทริกครับ นี่เริ่มจากขวาก่อน นี่เป็นเมสซี่ของอังกฤษนะสเตอร์ลิง จอดเจาะดูมือขวาแน่ ดูช็อตต่อมาครับจอดล่อไม่เข้า เนี่ยครับเขาบอกโกที่ดีนี่นอกจากมือแล้วนี่ทีมต้องทำงานด้วยนะฮะ เป๊ปบอกโอ้โหมันจะเก่งอะไรขนาดนั้นวะ จุดโทษมันต้องได้โอ้โหยังไม่ได้ครับ โอ้โหคือคนธรรมดาเนี่ยเขาขอให้แต่ละนัดเนี่ยสักนัดหนึ่งมี1ช็อตเด็ดนี่ดูครับ3ช็อตเด็ดแฮตทริกในเกมเดียว มาหลังขวาฮะแม้หลายคนจะจิ้มคนเหล็กอาร์โนชวาสเนเกอร์เอ้ยไม่ใช่เทรนต์อาร์โนลด์ แต่สตาร์จากโปรตุเกสจากจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ริคาร์โดเปเรรา ยิงมากกว่าเทรนต์หนึ่งลูกแถมสกัดแย่งบอลทรงประสิทธิภาพที่สุดและใส่พันซิดซีดให้เพื่อนอีกมากมายดูจรวดครับพุ่งเข้าชนวิ่งเข้าใส่แล้วก็ซ้ายจัดไป ยะ หลังซ้ายต้องจากสกอตแลนด์และลิเวอร์พูลแอนดรูว์โรเบิร์ตสัน ผมจะบอกให้นี่มันคนต้มยำครับนี่ครับจ่ายงามๆให้เพื่อนโขก แล้วขอโทษทีตัวเองก็โหดฮะโฉบโขกเหมือนกันโอ้โหครบเครื่องต้มยำโรเบิร์ตสัน หลังกลางคนที่คุณแทบไม่มีโอกาสจะผ่านดักบอลหยุดคู่แข่งสกัดอยู่หมัดไร้ข้อกังขาลิพูส่งเข้าประกวด Virgil van Dijk คือพูดถึงความเก่งของเกมรับพอแล้วมาดูพลังเกมรุกของฟานไดค์ครับดูฮะเหาะโหดครับ นาทีที่17ครับโขกให้ทีมขึ้นนำ 1-0 แล้ว6นาทีต่อมาครับ โป้งอีกแล้ว2ลูกใน6นาทีพาทีมชนะ 2-1 ทั้งที่ตัวเองเป็นกองหลังหยุดกองหน้าแล้วก็สวมบทเป็นกองหน้าให้ทีมด้วยโหดเกิน เอามายืนคู่กับตัวบู from Turkey และ Siamese Foxes ตอนที่แฮร์รี่แม็กควายย้ายไปแมนยูได้ค่าตัวแพงสุดในโลกแต่เลสเตอร์ตอนนี้ยิ้มอาจได้ทั้งกำไรและสตาร์ใหม่ชื่อก็บอกแล้วว่ากล้าบ้าดีชักลาโซยุนชู คุณผู้ชมดูทักษะชักกล้านี่ใช้ไหล่ใช้ไหล่ แล้วขอโทษทีฮะไม่มีเตะแบบมั่วซั่วไม่มีมั่วซั่วนี่ โอ้โหแล้วเพื่อนเล่นต่อได้ด้วยไม่น่าคบครับหลอกเก่งหลอกเก่งเหลือเกินคบไม่ได้คบไม่ได้ไม่น่าคบแน่ ดูครับ โอ้ยหลอกจนหัวคว่ำไปแล้ว วู้ โคตรเท่เลย ไม่มีกองกลางคนไหนตัดเกมกวาดบ้านดีกว่าคนนี้อีกแล้วสมัยก่อนมีคานเช่ที่ขยันแต่ขาอาจสั้นไปนิด เพราะว่าสูงแค่168 เซนแต่คนนี้สูงยาวกว่าตั้ง15 เซนจากไนจีเรียและเลสเตอร์วิลเฟรดเอ็นดีดี แล้วดูเอ็นดีดีนี่หมุนตวัด เป็นคนใส่ใจนะครับสังเกตสีรองเท้าแล้วก็สีเสื้อ เข้ากันเป๊ะ ยิงกับเป๊ะ และจะขาดกัปตันทีมแชมป์ได้ยังไงจอร์แดนเฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันนี่เมื่อเขาเงยหน้านี่คือความชิบหายของทีมเยือนแล้วนะครับ นี่ฮะบอมอย่างเทพให้ มาเน่ แต่มาเน่จะมาแน่จะติดเป็นกองหน้ายอดเยี่ยมหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลุ้นกันนะจ๊ะ นี่ครับก้มหน้าเมื่อไหร่อันตรายเลย นี่อันนี้นี่นี่นี่เปิดทีมีเสียวดูครับโอ้โห ไม่ต้องจับเลยอ่ะคือโยนดีมากขอแค่คุณเอาอวัยวะสักส่วนหนึ่งแตะลูกบอลไปเนี่ยจบข่าวครับกองกลางคนสุดท้ายที่ถูกยกย่องว่าเป็นมิดฟิลเดอร์ที่เก่งที่สุดในโลกจากเบลเยียมและแมนเชสเตอร์ซิตี้เควิน เดอบรอยเนอร์ ไม่ต้องพูดอะไรมากครับโหดจัดซัดเด้งขาดโอ้โห โอ้ ให้ดูภาพซ้ำอีกสัก6 รอบก็ยังไม่เบื่ออู้ โอ้ เควิน เดอบรอยเนอร์ครับ โคตรมันน่ะ เต็มข้อเขาให้ ส่วน3กองหน้า จะเป็นใคร พรุ่งนี้ จัดไป ที่นี่ Champs Channels